พูดถึงขอนแก่นหลายคนก็นึกถึงไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ แต่วันนี้จะพาไปดูว่าเมืองนี้สนุกเกินคาดไปมาก ใครว่าอีสานจะชิลๆอย่างเดียว ขอบอกเลยว่าขอนแก่นเนี่ยบรรยากาศคึกคักไม่แพ้เมืองใหญ่ ๆ เลยนะ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ไฮไลท์ของเขาเลย เราจะย้อนเวลาไปหาพี่เบิ้มไดโนเสาร์กัน พิกัดหลักๆ ก็คือที่อำเภอภูเวียงครับ มี สอง จุดที่ต้องไปเช็คอินให้ได้เลย จุดแรกคือไดโนเสาร์พาร์คภูเวียงครับ ไปเดินเล่นในที่ที่ไดโนเสาร์เคยอยู่จริง ๆ เลย เดินตามรอยแล้วก็ต้องมาเจาะลึกเรื่องราวกันต่อที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนี่แหละครบเครื่องเรื่องจูราสสิก โอเค ออกจากยุคดึกดำบรรพ์แล้ว เรามาเปลี่ยนโหมดไปสายบุญกันบ้างดีกว่า ในขอนแก่นเนี่ยมีวัดกับศาลเจ้าสวยๆ ที่เป็นศูนย์รวมใจของผู้คนอยู่หลายที่เลยครับ ที่แรกเลยคือวัดหนองแวง ไฮไลท์คือพระธาตุเก้าชั้นที่บอกเลยว่าสวยอลังการมาก อีกที่คือศาลเจ้าปู่ย่าครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนขอนแก่นเขาเลยนะ ไหว้พระกันอิ่มใจแล้ว ไปหาที่ชิลๆกับธรรมชาติสวยๆกันต่อเลยดีกว่า บอกเลยว่าธรรมชาติที่ขอนแก่นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ มีที่เด็ดๆให้ไปพักผ่อนเพียบ ไปรับลมชมวิวกันที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ บรรยากาศดีมากมองไปสุดลูกหูลูกตาเลย หรือถ้าอยากเล่นน้ำให้สดชื่น ก็ต้องไปที่น้ำตกตาดฟ้าเลย อยู่ในอุทยาน บรรยากาศร่มรื่น เอาล่ะ ชาร์จพลังเต็มที่แล้วใช่ไหม งั้นได้เวลาไปลุยสีสันใจกลางเมืองกันแล้ว พอตกค่ำนะ ขอนแก่นจะกลายเป็นอีก feel หนึ่งเลย ทั้งของกินของช็อป ความสนุกมาเต็ม เริ่มกันที่แลนด์มาร์คใจกลางเมืองเลยครับ บึงแก่นนคร ตอนเย็นๆ คนมาเดินเล่นกันเยอะมาก ส่วนใครเป็นสายกินสายช็อป ต้องพุ่งตัวไปที่ตลาดต้นตาลเลยครับ ของเยอะมาก แล้วก็ห้ามพลาดถนนคนเดินขอนแก่นนะ ได้ feel local แบบสุดๆ บรรยากาศดีมาก เป็นยังไงครับ ขอนแก่นมีครบจริง ๆ นะ ทั้งไดโนเสาร์วัดสวยๆ ธรรมชาติ แล้วก็สีสันในเมือง ครบเครื่องขนาดนี้ไม่ต้องคิดเยอะแล้วมั้งครับ จัดทริปไปขอนแก่นกันได้เลย